สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปานไพลิน โทบุตร นักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาไทยชั้นปีที่สอง ดิฉันนะคะเป็นคนอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งดิฉันมีความชื่นชอบในอาชีพครู และก็รักในการสอนมากๆเลยค่ะ ก็ได้เลือกที่จะมาเรียนที่ม.อุบลกันนะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้เรียนดูแล้วก็มีสถานที่ที่ชื่นชอบอยู่สองสถานที่ด้วยกันค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือ ไปดูกันเลยค่ะ
สถานที่แรกที่จะพาไปแนะนำก็คือสะพานแดง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุข สามารถเข้ามาได้ทางฝั่งประตูสองของมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ มีวิวสวยๆและบรรยากาศร่มรื่น เหมาะกับการมาเดินเล่นหรือการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ และอีกสถานที่ที่ดิฉันชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือสำนักวิทยาบริการหรือหอสมุดกลาง ตามมาได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้สแกนบัตรนักศึกษาหรือเปิดแอป MyUBU ตรงเข้ามาและเลี้ยวขวาได้เลยนะคะ ตามมาเลย ในห้องนี้ก็จะเป็นโซนนิยายและเรื่องสั้น ซึ่งจะมีให้เลือกได้อย่างหลากหลาย มีมังงะด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันก็ชอบอ่านมากๆเลย ทั้งสนุกเนื้อหาและภาพสวยดีไปหมดเลยค่ะ และนี่ก็คือสถานที่ที่ดิฉันชอบมากที่สุดอย่าลืมไปกันนะคะ